เอ้ยเรียกเขามาคิดตังค์เลย
คิดตังค์หน่อยครับ
นี่ลูกค้ากินกระทะไปด้วยเหรอครับเนี่ย
จะบ้าหรือเปล่าครับพ่อค้า กระทะผมเอาไว้ใต้โต๊ะ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
อ่าทั้งหมดนี่เป็นชุดใหญ่นะครับ ทั้งหมดก็สามร้อยบาทครับ
โถ่เอ้ยนึกว่าจะแพง มาพวกเราออกกันคนละหนึ่งร้อยบาท
โอ้สามร้อยบาทเอง คุ้มมากเลยนะเพื่อน วันหลังเรามากินกันอีกดีกว่า
สามร้อยเลยเหรอวะ กูไม่มีเงินนะเพื่อน กูมีแค่ยี่สิบบาทเอง กูขอออกยี่สิบบาทได้ไหม พวกมึงที่เหลือพวกมึงเอาให้กูก่อน
เอาไอ้สัตว์ มึงไม่เตรียมเงินมาเลยเหรอวะ มึงพูดแบบนี้ได้ไงไอ้ดิน
เฮ้ยลูกค้าครับ ไม่ต้องรุนแรงกันขนาดนี้ก็ได้
แค่ยี่สิบบาทตีกันขนาดนี้เลยเหรอวะ เป็นเพื่อนกันออกให้กันก่อนไม่ได้เหรอ ฮะน้อง
เฮ้ย ใครน้องมึงวะ สามร้อยกูไม่จ่ายแล้วไอ้สัตว์ กูแดกฟรี มึงเจอกู
อ้าวพูดนี้ก็สวยดีน้อง
ๆ เฮ้ย เล่นมาเลยเพื่อน
เข้ามาเลยพวกโง่ วันนี้มึงตายแน่
ได้เลยไอ้น้อง เดี๋ยวสอนเชิงมวยให้รู้